คลิปสั้นบ้านทุ่งวันนี้นะครับสตังจะพามารู้จักเตาแบบโบราณ ชาวบ้านที่ตำบลคลองข่อยนะครับอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรียังคงสืบสานวิถีของการปลูกต้นถั่วพลูแล้วก็ขุดเอารากมาต้มแบบนี้ ด้วยเตาที่ชาวบ้านเรียกว่าเตาโบราณ คือการขุดดินขึ้นมาคุณผู้ชม แล้วให้มันมีปล่อง แล้วก็ใช้ภาชนะหม้อต้มที่ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาเองเป็นทรงสูงนะครับ แล้วก็ฟากนี้ก็จะใช้ฟืนเนี่ยซึ่งเป็นไม้ฟืนต้องแห้ง และต้องเก็บไม้ฟืนจากกิ่งไม้ในสวน
ใช่ครับบางทีก็
กิ่งผลไม้ตัดแต่ง
ตุนไว้อะ
ตุนไว้
ใช่ครับ
และฤดูกาลของถั่วพูเนี่ย1 ปีมันมี1 ครั้งไงเพราะฉะนั้นก็ทิ้งไว้จนมันแห้ง
ใช่ครับ
แล้วก็มันจะทำให้ติดเชื้อไฟได้ดีทำให้เกิดไฟแรง การต้มถั่วพลูนะครับ เราจะต้มใช้ระยะเวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง แต่ต้องต้มด้วยไฟแรง ถ้าเกิดว่าไฟไม่แรงอาจจะเป็น 6-7 ชั่วโมง
ใช่ครับ
โอ้โห กว่าจะได้กิน และที่สำคัญเป็นที่โปรดปรานของลูกค้ามากด้วย
ใช่ ใช่ครับ
เยี่ยมเลย แต่เราจะกว่าจะได้ชิมจะต้องรออีกประมาณ 4 ชั่วโมงคุณผู้ชม คิดดูแล้วกัน
ประมาณบ่าย 3 โมง
บ่าย 3 สตังค์จะเรียกว่าเตาหลุมได้ไหมแบบนี้
หลายปีครับ ได้ครับทีแรกอยู่ตรงโน้น
เตาหลุมแบบนี้เนี่ยจะขุดแล้วสามารถอยู่ได้ประมาณ 3 ปีคุณผู้ชม
รุ่นแม่แม่เขาก็ทำกันมาแล้วอะ
เป็นร้อยไหมแม่
เป็นคงเป็นเนอะ
แม่เนี่ยอายุ 64 แล้ว แต่แม่บอกว่าเห็นวิธีการต้มถั่วพลูแบบนี้มาตั้งแต่รุ่นแม่ของแม่อีกเนาะก็น่าจะสืบทอดกันมาเป็น100 ปีแล้วกับภูมิปัญญาแบบนี้ แล้วเราต้องคอยใส่ฟืนไม่ให้มันนั่นนะแม่เนาะโอ้โหคุณผู้ชมไฟแรงมาก
ต้องคอยเติมตลอดครับ
ตั้งไฟแรงๆ
ถ้าเราทนได้เราก็ลงมาในนี้เลย แต่ถ้าเรานั่นไม่ได้เราก็แย่เอา แล้วก็หลังจากที่เราต้มไป ถ้ามันจะสุกเนี่ยสังเกตจากรากถั่วพลูมันจะแตก
ผิวจะแดงด้วย
ผิวจะแดงด้วยนะครับมันเริ่มเหนียวแล้วมันสุกมันจะใช้ได้
ออกแดงครับ
แล้วก็ก่อนจะตักขึ้นมาประมาณ 30 นาที ให้เราปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลและเกลือลงไป
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นก็ตักไปขาย
ได้เลย
ถุงละเท่าไหร่ครับ
โลละ240 บาท
1 กิโลโลละ 240 บาท แต่ว่าน้องเอ็มจะทำเป็นถุงครึ่งกิโล 120 บาท
ใช่ครับ
แล้วลูกค้าตอบรับเป็นไงครับเอ็ม
ดีมาก
ดีมาก ต้มไปเหลือไหม
ไม่เคยเหลือเลยหมดทุกวันครับไม่พอขายด้วย
คุณผู้ชมนี่ ช่วงออกมาใหม่ๆ แม่ค้ามารอหน้าเตาแย่งกันทุกปี
ทะเลาะกันเถียงกันคำสองคำ
เธอได้มากฉันได้น้อย ก็เลยเกิดวิวาทะเรื่องของการแย่ง
อา อา
รากถั่วพลูที่ต้มเสร็จจะเอาไปขาย
ก็เลยป้าต้อยกับป้ามัดก็เลยต้องไปจัดการ
เคลียร์
เคลียร์บอกว่าวันนี้ไม่ให้เลือกกันเอง เราก็จะเลือกเอาหัวใหญ่ๆ เอามารวมเป็นเข่งเดียวกัน แล้วก็
ครับ
เฉลี่ยกันใครจะเอาเท่าไหร่ปันกัน
คุณ
ถึงได้สงบ
ผู้ชมคิดดูว่าความต้องการของรากถั่วพลูที่ชาวบ้านชอบกินกันมันมากขนาดไหนจนทำให้แม่ค้าเนี่ยต้องมารอหน้าเตาแล้วก็แย่งกันจริงๆ
เรื่องจริง
ภัตตาคารบ้านทุ่ง